สวัสดีครับ วันนี้ช่อง KNJTV นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมคำถามกวนกวนกวนทีนกวนทีน ดูดิ เฮ้ย ดูดิว่าเราเล่นได้กี่คะแนน ไปเล่นเลย ทำไมโทรศัพท์ถึงลอยไม่ได้ เอาพังแล้ว เอาลอย เอ้ย ติดฟิล์มกันรอย กวนตีนนะครับทุกคน อ่ะ ต่อไป โฆษณา โฆษณาโคตรเยอะครับทุกคน อันนี้คือ อ่ะ ปิดละ เครื่องแหลก เครื่องแหลก ต่อไป อ้าว ผมกดแล้วนะ อ้าว อะไรเอ่ย ยิ่งใหญ่ คนเยอะ รถบรรทุก
สวัสดีค่ะ ไปกับหนู มาถึงไม่อยู่
ดาวกลับบ้าน
ไม่กลับ
กลับบ้าน ขอโทษนะครับ น้องมาเล่น น้องมาเล่นอยู่นี่กับผม ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ ข้อต่อไป เงินอะไรหายากที่สุด เงินให้ลูก เงินหาย เงินที่ยืมไป เงินหาย ถูกต้อง เห็นไหม ผมเก่งที่สุดในปัตตภี เออ ไม่อยากจะบอกครับน้องๆ
ไป
น้องมันพูดแล้ว ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ ใครไม่มีวันแก่ อ่ะ คนมือยาว คนศัลยกรรม คนมือสั้น คนอายุยืนมั้ง ไม่รู้ น่าจะใช่ อ่ะ คนมือ สาวได้ เอ้ย สาวได้สาวเอา อะไรวะ งง โอ้ เป็นจริงไหมครับทุกคน โฆษณาแล้ว พูดออกเรื่องเลย ไปเล่นต่อ จะเล่นอีกประมาณสัก 10 ข้อ ทำไมเพื่อนตกน้ำแล้วผมไม่เปียก อ๋อ หัวล้านจะดี เอ้า อะไรวะ โอ้โห อะไรวะ โคตรงงอะคน เอาใหม่ ลองดูเล่นกันได้นะครับ ไปเล่น หลายหัวดีกว่าหัวเดียวเป็นคำพูดของใคร ของใครครับ ให้ทาย คอมเมนต์มาได้ หลายหัวของใคร น้อง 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 เอามานะ เอามา เอ้ย จะหยุด เพราะว่าช่างตัดผม เอ้า ถูกเฉย ขนาดผมเดาอะครับ ผมเป็น GL เอ้ย ทุย ผมเป็น GM ของอะไรวะ ของเกมนี้อะครับ น้องๆ อ่ะ มีส้มสี่กล่อง มังคุดหกกล่อง ฝรั่งแปดกล่อง รวมกันเป็นกี่กล่อง เท่าไหร่ กล่องเดียว เห็นไหม ผมเป็น GM ของประเทศไทยอะครับ อ่ะ ต่อไป พระอะไร ใช้อะไรตีระฆัง ใช้ไม้ เอ้า ใช้เณร งง ได้แค่ 2 คะแนน เริ่มใหม่ จะได้สักสามข้อครับ ได้สักสามข้อ แล้วก็ไป อีกสักสามข้อ ไป จบคลิปนะ ขี้เกียจเล่นแล้ว ไป ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่